สวัสดีค่ะอาจารย์ วันนี้ได้โอกาส มารับความรู้ไปฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับ แล้วก็สวัสดีไปยัง ผู้ชมทุกท่านทาง ช่องได้โอกาสด้วยนะครับวันนี้ก็ทางสวนก็ขอบพระคุณ ช่องได้โอกาสนะครับที่มาถ่ายทำเพื่อเป็นความรู้และนำกลับไปใช้กับ พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ นะครับวันนี้นะครับวันนี้เราเราก็จะมานะครับก็คือ จะมาแนะนำนะครับแนะนำสวนแปลงที่หกนะครับซึ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆ นะครับเพิ่งทำเสร็จใหม่เพิ่งทาสีเสร็จเมื่อวานนี้ นะครับก็คือนะครับก็คือวันตอนนี้ทำเป็นรูปแบบคือเป็นจุดจะว่าเป็นจุดเช็คอิน นะครับแล้วก็ทำเป็นบ้านพักให้กับ พี่น้องเกษตรกรที่เดินทางมาไกลๆต่อไปนี้ไม่ต้องไปพักรีสอร์ทไม่ต้องพักโรงแรมนะครับสามารถมาพักที่เราได้ฟรีนะครับเรายินดีเปิดบริการให้กับพี่น้องเกษตรกรที่มาเยี่ยมชมสวนเรา นะครับเพราะว่าจะได้ทั้งบรรยากาศนะครับแล้วก็อีกหน่อยมีผลผลิตนะครับ ก็จะมีผลผลิตได้ทานได้อะไรในสวนเพราะว่าปีหน้าเรามีโครงการจะเปิด นะครับเปิดให้พี่น้องเกษตรกรมาเยี่ยมชมสวนสามารถ มีผลผลิตทานได้ฟรีด้วยในในสวนด้วย ซึ่งตอนนี้เราลงอย่างทั้งหมดนะครับเราลงมะม่วงไปทั้งหมดพันกว่าต้น มะม่วงอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับเจ็ดสิบกว่าสายพันธุ์นะครับที่เราเอามาลงเราเราทำเป็นศูนย์อนุรักษ์และรวบรวมสายพันธุ์มะม่วงนะครับซึ่งเราจะพยายามมารวบรวมให้ได้มากที่สุดนะครับว่า แหล่งนี้จะเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับ การทำไม้ผลและก็การทำเกษตร ในเชิงที่พืชตอบโจทย์นะครับเราขอยืนยันว่า ในเชิงเกษตรที่เป็นพืชตอบโจทย์ซึ่งมันสร้างรายได้นะครับให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ดีแล้วก็ได้เงินอย่างจริงจังนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปรอนานเพราะเราจะปลูกอย่างแปลงเราเราจะปลูกนี่ปุ๊บแซมด้วยฝรั่ง นะครับซึ่งฝรั่งห้าเดือนหกเดือนเราก็มีผลผลิตแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นแปลงนี้เราต้องการทำเป็นแปลง จะบอกเป็นแปลงสุดท้ายก็ก็ค่อนข้างจะใช่แล้วเราจะเอาเป็นศูนย์เรียนรู้ที่ ให้กับพี่น้องเกษตรกรมาเรียนที่เดียวสามารถ ได้ ตอบโจทย์สำหรับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ครบครันทุกอย่างนะครับเพราะตรงนี้อยู่เนื้อที่ทั้งหมดสิบกว่าไร่นะครับสิบกว่าไร่ที่เราทำมานะครับเราใช้เวลา ทำค่อนข้างเหนื่อยนะครับ ค่อนข้างเหนื่อยแต่เราก็ตอนนี้มันอยู่ในความพร้อมทุกอย่างแล้ว ตอนนี้ ต้นไม้ทุกอย่างก็สามารถ ปลูกและรอดรอดทุกต้นครับไม่มีไม่มีตายนะครับแล้วเราจะสังเกตเห็นว่าว่าแปลงแปลงข้างหลังเราเพิ่งปลูกที่หลังจากจากจากแปลงอ่าข้างหน้านี่ครับอันนี้เราจะปลูกที่หลังประมาณหนึ่งเดือน ต่อจากแปลงข้างหน้านะครับเพราะว่า เราสังเกตดูว่ายังมีถังน้ำนะครับยังมีถังน้ำที่ใช้ตักหิ้วรถอยู่เพราะแปลงนี้เรายังไม่ได้ใส่ระบบน้ำหยดเลยนะครับ เรายังไม่ใส่ระบบน้ำหยดเราใช้มือรดอย่างเดียวตอนนี้นะครับแปลงนี้มันถึงได้รอด นะครับรอดรอดทุกต้น นะครับอันนี้จะเป็นแปลง อ่าเป็นสายพันธุ์มะม่วงนานาชาติ นะครับเป็นสายพันธุ์มะม่วงนานาชาติอยู่นี่ทั้งหมดประมาณสามร้อยกว่าต้นนะครับ นะครับอันนี้อยู่ที่นี่นะครับส่วนตรงนี้นะครับ ทางนี้นะครับเราเราจะขุดนะครับตรงนี้เราจะจะขุดเป็นสระ ซึ่งมันมันตอบโจทย์สำหรับเราโดยที่เราไม่ต้องไป ไปไปไป ใช้น้ำยุ่งยาก น้ำเราใช้เติมลงได้จะเติมจากบาดาลหรือจะเติมจากในในอ่างเก็บน้ำเราสามารถเติมลงนี้ได้หมด
ระหว่างระบบน้ำแบบนี้กับที่เราตั้งแท้งสูงๆนี่ต่างกันยังไงคะอาจารย์
อันนี้ถ้าพูดตรงๆนะครับ อยากจะฝากไปยังพี่น้องเกษตรกรที่ทำเกษตรมือใหม่แล้วหรือหรือต้นหรือเริ่มต้นทำ หรือมีทุนน้อย ตัวนี้ตอบโจทย์ดีกว่าระบบแทงน้ำ สิบถึงยี่สิบเท่า ผมกล้ายืนยัน นะครับเนื่องจากอะไร การ สูง ทุนสูงแน่นอน สองปัจจัยคือน้ำที่จะขึ้นไป ไปข้างบนแท้งน้ำเนี่ยค่อนข้างจะยากเราต้อง อ่าเพิ่มต้นทุนเข้าไปอีก นะครับสามหลักการที่จะให้น้ำลงมาเนี่ย ค่อนข้างจะมีปัญหาเนื่องจากอะไรเราดูดน้ำขึ้นไป ตะกอนน้ำที่เราดูดเออที่เราปล่อยลงมามันก็จะลงมาหาที่เดิมอยู่ดี ซึ่งไม่ตอบโจทย์เท่าการที่เราใช้ในสระน้ำ การที่เราใช้ในสระน้ำ เราแค่ ใช้ระบบมอเตอร์น้ำ นะครับจุ่มลงไปไม่เกินเมตร การที่เราใช้น้ำได้ดี นะครับไม่ใช่น้ำหน้าดินเราใช้น้ำระบบบนผิวดิน บนบนผิวน้ำนะครับ มันจะตอบโจทย์กว่า แล้วต้นไม้เราไม่มีการ เค็ม หรือใบขอบใบโมยไหมเราไม่ไม่เจอปัญหา ธาตุอาหารมีครบ แต่ถ้าเราใช้ระบบดูดขึ้นไปข้างบนปุ๊บ ถึงแม้เราตกตะกอนก็จริงอยู่แต่เวลาน้ำเราปล่อยลงมาปุ๊บปล่อยจากก้นถังตะกอนพวกนี้ก็ยังมีความ เป็นกรดอยู่ดี มีความเค็มอยู่ดี เพราะฉะนั้นสิ่งที่ให้ให้พี่น้องเกษตรกรเห็นว่าตรงนี้ สามารถ ทำแบบนี้เป็นต้นแบบได้เลยต้นทุนก็ต่ำกว่า เราขุดสระลึก ลึกที่สองเมตรห้าสิบ กว้างไม่เกินสามเมตร เพราะอะไรพอน้ำยุบหน่อยปุ๊บเราก็เติมน้ำยุบหน่อยปุ๊บเราก็เติมเราใช้หลักการเติมเอา นะครับอยากจะฝากพี่น้องเกษตรกรเพราะแล้วอย่างคือ ตอนนี้นะครับเราก็บัวมาลงบัวก็งามนะครับตอนนี้เราลงมะพร้าวนะครับอีกหน่อยเราจะทำเป็นอุโมงค์มะพร้าว นะครับเราปลูกมะพร้าวทั้งสองด้านเลย นะครับตอนนี้เราปลูกมะพร้าวทั้งสองด้านอย่างที่เห็นนะครับ
มะพร้าวอะไรคะที่ปลูก
เป็นมะพร้าวอ่า พันอ่าก้นก้นจีบนะครับนะครับมะพร้าวน้ำหอมทั่วไปนะครับมะพร้าวน้ำหอมก้นจีบ
ข้อดียังไงคะมะพร้าวน้ำหอมก้นจีบ
ต้นไม่สูงมาก ความหอมได้แน่นอน คือมันจะหอมกว่ามะพร้าวอ่าบางบางลูกมะพร้าวจะเป็นลูกลูกทรงกลมทรงกลมปุ๊บจะได้แต่ความหวานความหอมจะไม่ได้เท่าก้นจีบก้นจีบคือความหอมจะได้มาครบ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ทีนี้นะครับอยากจะฝากนะครับว่า ท่านใดที่มีปัญหาในหลักการทำเกษตรนะครับไปเราลงมาดูเลยได้เลย ท่านใดที่มีปัญหาหลักการทำเกษตรนะครับวันนี้ วันนี้นะครับเราจะให้มาดูได้เลยว่า เนี่ยดินก้นสระเราก็มาถมตรงนี้แต่ไม่มีปัญหากับต้นไม้สักนิดเลย นะครับ นะครับเพราะเราใช้ตามสูตรเดิมที่เราบอกคือ ฟางขี้วัวโดโลไมต์เราใช้เหมือนเดิมทุกอย่างแต่ตอนนี้เรายังฟางเรายังไม่สามารถคุมได้เนื่องจากอะไร เนื่องจากที่ผ่านมา ดินค่อนข้างมีปัญหาแล้วพอเราคุมฟางปุ๊บ เราลดน้ำไปปุ๊บน้ำมันไม่ลง เราต้องอาศัยเวลามาทำเป็นแอ่งไว้ นะครับเราใส่ทำเป็นแอ่งแล้ว เพื่ออะไรเพื่อให้น้ำขังอยู่กับที่ นะครับ พอตอนนี้มันรอดละเดี๋ยวสักพักเราก็จะเริ่มเอาฟางใส่ละ นะครับ อันนี้คือเราต้องดูองค์ประกอบไปด้วยว่าน้ำมันสามารถลงไหมถ้าน้ำไม่ลงอย่าเพิ่งไปใส่ฟาง นะครับอยากจะฝากพี่น้องเกษตรกรคือข้อควรระวัง
ต้องเรียนรู้กับเขานะคะ
ครับต้องอยู่กับเขาตลอด
ค่ะ
แทบทุกวันนะครับผมอยู่สวนนี่ผมแทบจะเดินหา ว่ามีปัญหาอะไรไหมมีอะไรแมลงกินไหมอะไรไหมคือเราจะเดินดูตลอดเวลา
ตอนนี้แตกยอดแล้วนะคะนี่
แตกยอดนะครับ ไป เราเราเดินเข้ามาดูนี้ครับเดี๋ยวเราก็เดินออกขึ้นข้างบนเลย เพราะว่าตอนนี้จุดจุดจุดเช็คอินเราจะมีสองจุดนะครับคือจุดนี้เพิ่งทำเสร็จเมื่อวานเพิ่งทาสีเมื่อวาน จุดนั้นจะเสร็จก่อนเมื่อหนึ่งเดือนที่แล้วนะครับ ใครมาสามารถมาถ่ายรูปได้และได้อันนี้อาจจะ ประดับด้วยตุงและก็โคมทางเหนือเนื่องจากผมเป็นคนเชียงใหม่ก็เลยต้องการอนุรักษ์ <laughs> สิ่งดั้งเดิมไว้สำหรับ พี่น้องเกษตรกรที่มาเยี่ยมชมนะครับเรามาเดินเดิน
แทนความคิดถึงนะคะอาจารย์
ใช่ครับ เอ่อเราไม่ได้กลับบ้านมานานเราก็เลยอาศัยว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่แทนความคิดถึงของเราไว้ว่า ครั้งหนึ่งนะครับเราเคยได้มาอยู่ที่นี่ นะครับเพราะนี้เราจะปลูกแถวแถวละหนึ่งสายพันธุ์แถวละหนึ่งสายพันธุ์ครับ อย่างอันนี้ก็เป็นพวก อาร์ทู
หมายถึงแถวยาวไปนี่หรือว่าแถวทางนี้คะ
อีทู ครับเป็นแถวแถวตรงนี้ครับแถวละหนึ่งสายพันธุ์ครับเดี๋ยวเราก็จะมี
แถวตรงนี้นะคะ
ป้ายบอกให้หมดว่า สายพันธุ์นี้สายพันธุ์อะไรสายพันธุ์อะไรจะมีป้ายบอกให้หมดครับ เราก็มามาดูนี่ได้ อย่างอันนี้มะม่วง อ่าอันนี้เป็นมะม่วงไอ้ นะครับเดี๋ยวจะมาให้ให้ดูบาวใต้นะครับเนี่ยบาวใต้ก็มี ติดลูกหมดแล้วครับเนี่ยติดเป็นพั่วเลยครับนี่ อันนี้เดือนมิถุนายนนะครับแต่เราก็มีมะม่วง สายพันธุ์นะครับนี่
สวยมากเลยค่ะ ประมาณนี้ทานได้ยังคะเบาใต้
ถ้าได้ครับกำลังนี้กำลังดี
นึกว่า อ๋อนึกว่าเกินทาน
นี่นะครับนี่คือเบาใต้
ขนาดนี้นี่ประมาณกี่เดือนคะจากดอก
ก็ประมาณสามเดือนครับตั้งแต่เริ่มออกดอกมา
สามเดือนทานได้ ดกมากเลย
เพราะว่าเราเราปลูกมาก็ออกเห็นไหม
ค่ะ
ที่ทุกท่านถามนะครับว่าว่าควรจะเอาไว้ลูกไหมอะไรไหมไม่ต้องวิตกครับเอาไว้ได้ครับข้างข้างบนก็แตกใบอ่อนอยู่ดี ใช่ไหมครับทุกคนกลัวจะต้นโทรมต้นโทรมนะครับจะไม่มีโทรมหรอกครับ ไม่มีโทรมครับ เห็นไหมฮะข้างบนก็แตกต่อ นะครับนี่คือออก แตกใบอ่อนต่อเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องวิตกไม่ต้องไปกังวลใดๆทั้งสิ้นเอาไว้คือไว้ทุกอย่างอยู่ที่การบำรุง นะครับทุกอย่าง
อยู่ที่เราให้อาหารเขานะคะ
ครับผม นะครับ ก็ก็คือวันนี้นะครับก็ก็อย่างที่บอกครับว่ามะม่วงเราจะมีตลอดครับนี่ อันนี้ก็มีลูกหมดแล้ว นี่ครับ
นี่ก็เบาใต้
เบาใต้ครับ
เบาใต้กี่แถวนะคะนี่
เบาใต้เราเราเรารู้สึกจะปลูกสองแถวเพราะว่า
ค่ะ
เพราะที่สวนอื่นเราเราไม่ได้ปลูก
ค่ะ
เนื่องจากตอนนั้นเราหาต้นพันธุ์ไม่ได้อันที่นี่ก็เลยเอาปลูกสองแถวบ้าง
ค่ะ
เราแล้วแต่นี้ครับเพราะว่าหญ้าช่วงนี้หน้าฝนนะครับเดี๋ยวอีกสัก พรุ่งนี้มะรืนเราก็เริ่มตัดอีกละ นะครับ อันนี้เป็นมะม่วง แม่ลูกดก
แม่ลูกดกดกจริงๆค่ะ ดกนี่ทานเมื่อไหร่มั่งคะอาจารย์
แม่ลูกดกนะครับเราก็สามารถ ทานดิบได้แก่ได้ครับแก่ก็จะมัน
ค่ะ
นะครับ แก่ก็จะมันนะครับ ก็เริ่มเริ่มออกมาเรื่อยนะครับ วันนี้ก็เหมือนเป็นการพามาเยี่ยมชมสวนแปลงที่หกนะครับเพิ่งจะเปิดสวนให้ได้ ให้ได้เป็นเป็น ครับเพิ่งเพิ่งเปิดเป็นเป็นเป็นอ่าช่องแรกนะครับของของสวนก็คือช่องได้โอกาสวันนี้พามาชม
ขอบพระคุณค่ะ
นะครับ อย่างมะม่วงนะครับนี่เนี่ยคือเห็นไหมครับเราก็มีมีช่อออกตลอดนะครับมะม่วงมันมันจะมีช่อของมันออกโดยตลอดนะครับจะมีมีของมันโดยตลอด นะครับ
เรามีมะม่วงทานทั้งปีนะคะ
ทั้งปีครับทั้งปีครับ
นี่เป็นพั่วเลย
อันนี้มันมันเป็นหนอนเจาะแล้วครับพอดีไม่ได้หนอนก็มีลูกครับ
อือฮึ
อันนี้ลองลองดูนะครับตอนนี้มี มีท่าน ที่มาเยี่ยมชมสวนนะครับ ไม่ทราบว่ามาจากไหนไม่รู้ นะครับอันนี้ฝากนิดนะครับนี่นี่คือมาดูนะครับหลักการว่าพืชจะโตไม่โตนะครับ นะครับตอนนี้มาดูนะครับว่าว่าตอนนี้พืชเราเริ่มเริ่มเจริญเติบโตได้ดีนะครับอันนี้ก็มีลูกนะครับ อันนี้รู้สึกจะเป็นพันธุ์เขียวไข่กานะครับเขียวไข่กา นะครับแล้วอันนี้ก็เป็นเห็นไหมแตกใบอ่อน พยายามรักษาใบอ่อนให้ได้นะครับพยายามรักษาใบอ่อนให้ได้
ช่วงที่เราต้องรักษานี่คือแตกใบอ่อนดอก
ใช่ครับ ดอกแล้วก็ติดลูกครับ
แล้วก็ติดลูกนะคะ
ครับอย่างอันนี้เห็นไหมครับนี่ พอรากมันเดินปุ๊บนะครับมันจะแตกมาเลยครับ
ค่ะ
ครับนี่ นะครับ อันนี้ลองโน่นเห็นมีแขกมาเยี่ยมชม นะครับไกลๆเลย <laughs> มามาไม่ขาดสายแล้วครับ นะครับ
แปลงนี้ทั้งสวยแล้วก็ติดอ่างเก็บน้ำห้วยปูนนะคะ
ครับผม
ได้บรรยากาศตอนเช้าๆนี่ดูพระอาทิตย์ขึ้นได้เลยค่ะ
ครับอยู่อ่างเก็บน้ำสี่ร้อยไร่นะครับ
ค่ะ อ่างเก็บน้ำสี่ร้อยไร่
คือซึ่งซึ่ง ซึ่งจะเป็นแลนด์มาร์คใหม่อ่าสำหรับ พี่น้องเกษตรกรนะครับเพราะว่าโครงการขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านตูมนะครับเขาพร้อมจะผลักดันเป็นพัทยาน้อยเป็นแหล่งท่องเที่ยวสามารถเล่นน้ำได้เลยได้เราในฐานะผู้อยู่ใกล้เราก็ให้การสนับสนุนไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ นะครับ อันนี้ลองโพสต์ไปถึงทางท่านผู้มาเยี่ยมชมนะครับกำลังมาอยู่ นะครับ
มาเย็นๆอย่างนี้นี่แดดอ่อนๆเดินได้ตลอดเลยค่ะ
ครับ ไปเรามาเยี่ยมชมนะครับ เที่ยวเห็นปะ ไม่ ระบบอ่างน้ำอยู่โน่นน้ำก็จะ ลงไปโน่น ยัง น้ำก็จะล้นไปโน่นหมดทางนี้ก็คือ มาแล้วก็ปิดน้ำก็ผ่านออกนี้ไป เออ อันนี้เพิ่งเอาหินมาลง อันนี้โอเคนะครับวันนี้สิ่งที่เราบรรยายไปเมื่อกี้นะครับเรื่องระบบน้ำนะครับตอนนี้เราจะมาเสริมเรื่องระบบน้ำนะครับว่าที่ ของเราเนี่ยเราจะใช้เป็น ใช้ระบบมอเตอร์นะครับเราใช้มอเตอร์ต้นทุนก็อยู่ที่ สองพัน กว่าบาทนะครับแต่ความแรงนะครับสามารถส่งไปถึงท้ายสวนประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรได้สบายๆโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเยอะแยะมากมาย นะครับว่าอยากจะฝากพี่น้องเกษตรกรรายใหม่ๆที่คิดทำการเกษตรนะครับเรื่องต้นทุนเป็นสิ่งสำคัญเราต้องคำนึงด้วยนะครับถ้าท่านไม่รู้อะไรอะไรปุ๊บมาที่เราเรายินดีสอนให้ทุกอย่าง นะครับใช้มอเตอร์ตัว สองพัน กว่าบาทนะครับไม่ต้องไปใช้ ใช้แค่หนึ่งแรงพอนะครับใช้นิ้วครึ่งแล้วไปทดเอาเหลือหนึ่งนิ้วเอา นะครับแล้วก็
จากนิ้วครึ่งทดเหลือหนึ่งนิ้ว
ครับเวลาไปไกลๆมันจะได้เบาเออน้ำจะได้แรงขึ้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็ สิ่งที่เห็นวันนี้นะครับว่าวันนี้ตอนนี้เราทำข้างหน้าเนี่ยเริ่มเริ่มเสร็จหมดแล้วนะครับแล้ววันนี้วันที่ยี่สิบสี่ วันศุกร์ที่ยี่สิบสี่นี้เราจะมีคณะใหญ่มาเยี่ยมชม ประมาณร้อยท่านนะครับทั้งของคณะอำเภอแล้วก็หัวหน้าส่วนต่างๆรวมทั้ง นายกอบตนายกเทศมนตรีต่างๆจะมาเยี่ยมชมนะครับคือตอนนี้เราเองเราก็ถือว่าเราได้เป็นเกษตรต้นแบบของจังหวัดอุบลแล้วก็เป็นเกษตรนำร่องของอำเภอนาจรวยนะครับเรายินดีให้คำถ่ายทอด การถ่ายทอดทุกสิ่งทุกอย่างให้ความรู้สามารถ ดูจากจาก สิ่งที่เห็นนะครับมาดูจริงทำจริงเป็นยังไงนะครับไม่มีความรู้ไม่เป็นไรมาที่เราเรายินดีให้ให้ความรู้เสมอ นะครับเพราะว่า อย่างน้อยนะครับ อย่างน้อยก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับว่าหลักการทำเกษตรบ้านเราต่อไปนี้นะครับเราอยาก ให้พี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะทางอีสานนะครับจากเป็นผู้ ซื้อมาทาน อยากให้ทำเป็น เราเป็นผู้ขายไม่อยากให้เป็นผู้ซื้อต่อไปนะครับ คือนี่คือเจตนาที่ผมต้องการมาทำให้ทางพี่น้องทางทางอีสานโดยเฉพาะอย่างอุบลนะครับว่าสามารถ สร้างได้จริงผมสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้ท่านสามารถให้วิชาความรู้ท่านได้เสมอ
วันนี้ได้โอกาสขอบพระคุณอาจารย์มากมายเลยนะคะที่พาเยี่ยมชมแปลงสวนที่หกค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ